วันนี้จะพาทุกคนมาชมสวนหลังบ้านจะเป็นไม้ดอก นี่จะเป็นดอกกุหลาบสีแดงที่เพิ่งซื้อเข้ามาใหม่ค่ะทุกคน สวนดอกไม้หลังบ้านนี่เราจะเป็นไม้กระถางนะคะ ทุกคนเราจะไม่ได้ลงดินลงดินมันจะตายง่ายค่ะ แล้วก็เลยขอปลูกแบบใส่กระถางดีกว่า จัดโซนให้ดูสวยงามเรียบร้อยพอดีไปร้านต้นไม้แล้วเจอดอกกุหลาบสีแดงต้นนี้สวยสะดุดตามากค่ะทุกคนคือดอกเยอะมากงามๆเลยค่ะ ซื้อมากระถางละร้อยยี่สิบสามกระถางนะคะ ทุกคนคือดอกเยอะมากงามๆสวยงามมากเลยค่ะ ผักสวนครัวเรามีเยอะแล้วลองมาปลูกไม้ดอกกันบ้างดีกว่า พอดีไปร้านต้นไม้แล้วเจอดอกกุหลาบสีแดงดอกงามๆก็เลยจัดมาสักสามกระถาง มุมนี้ก็จะมีแต่ไม้กระถางจะเป็นดอกกุหลาบที่เพิ่งซื้อเข้ามา ส่วนครั้งก่อนที่เพิ่งซื้อเข้ามาก็จะเป็นดอกมะลิซ้อนสีขาวๆ ดอกหอมๆ แล้วก็จะมีนกน้อยนำโชคหรือว่านกน้อยเรียกทรัพย์นะคะ ทุกคนจะมีสีชมพู สีแดง แล้วก็สีเขียว ส่วนสีแดงเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นออกดอกสักเท่าไหร่ ดอกออกยากมากเลย แล้วก็จะมีว่านสีทิศสีต่างๆนะคะ ทุกคนก็จะมีสีขาวสีชมพูสีเหลืองอย่างที่ชอบเลยค่ะ สำหรับไม้ดอกไม้กระถางนี้เอาไว้ถ้าจัดโซนเรียบร้อยสวยงามก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนชมกันอีกนะคะ ส่งความสดชื่นให้ทุกคน อยากซื้ออีกหลาย ๆ ต้นเลยแต่ทยอยซื้อเข้ามาก่อนดีกว่า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาชมสวนหลังบ้านกัน นี่จะเป็นดอกมะลิที่เพิ่งซื้อเข้ามาใหม่นะคะ ทุกคน นี่จะเป็นสวนมีดอกไม้หลาย ๆ อย่างเลยค่ะ สวนดอกไม้ที่บ้านจะซื้อมาลงไม่เยอะนะ